ครับก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชม ที่เข้ามาชม ช่อง ช่างเบ้นลูกเกษตรกรนะครับ วันนี้ ช่างเบ้นนะครับพามา ใส่ปุ๋ย ก็ ยังไม่ถึงเวลาใส่ปุ๋ยรอบแรก เท่าไหร่ก็ อยากจะลองดูนะครับ พอดี เปิดไปเจอใน YouTube นะครับช่องหนึ่งที่บอกว่า ทำการหว่านปุ๋ย ให้ข้าวแตกกอนะครับ ก็เลยทดลองทำนะครับดูสักสามแปลง ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ปุ๋ยที่ใช้ก็ เป็นปุ๋ย ยูเรียนะครับผสมกับ สิบหก ยี่สิบศูนย์นะครับ ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ย อัตราการหว่านนะครับ เขาระบุไว้ว่า อยู่ที่ สิบสามถึงสิบสี่ ไร่ หรือ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไร่ประมาณนี้นะครับต่อ การผสม ยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งกระสอบกับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่งกระสอบ ประมาณนี้นะครับ ก็เลยอยากมาทดลองดูนะครับพอดีว่าดูลักษณะข้าวแล้วมีความ มีความห่าง เนี่ยดูนะครับ มีความห่าง ไม่เท่าไหร่แต่อยากทดลอง ก็ เลยมาทดลองแล้วก็ทำคลิปดูแล้วก็จะมาอัปเดตอีกทีก็ประมาณ หลังจากนี้หนึ่งสัปดาห์นะครับ ในวันนี้ก็วันที่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานตอนเย็นก็มีฝนตกหนัก หนักอยู่ครับประมาณ สิบนาทีได้ น้ำแฉะๆพอดีครับผม อันนี้คือ หว่านสารใน ยาคุมวัชพืช ลงไปได้ประมาณ สามวัน ครับ ก็เลยจะทดลองทดลองดูครับ ว่ามันจะได้ผลหรือยังไง กับดินแถว แถวบ้านแถวบ้านผมเนาะ ข้าวก็สวยอยู่เด้อพี่น้อง วัชพืช ก็ไม่ไม่เท่าไหร่ ส่วนมากจะมีจำพวกหนวดปลาดุก เพราะว่าดินนี่มีความชื้นตลอด เดี๋ยวถ้า <coughs> ถ้ามันเกิดเยอะก็กำจัดเอาแต่จุดที่มองเห็นก็พอครับพี่น้อง ว่าลงทุนหลายมันก็เปลืองเนาะครับ ฉีดฉีดเอามองมันเห็น แล้วก็ค่อยหว่านปุ๋ยเอา ครับผมคลิปนี้ก็คือการมาทดลองนะครับ ทดลองสูตรปุ๋ย แตกกออะไรประมาณนี้นะครับ ว่ามันจะได้ผลเหมือนที่เขาทำกันหรือเปล่านะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมคลิปช่างเบ้นลูกเกษตรกรนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาทำคลิปไว้ดูกัน ไว้ศึกษานะครับเนาะครับก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ